ชมพู่ อารยาเก็บของวิ่งหนีในโรงแรมค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ มีชาวเน็ตจำนวนมากได้ให้ความสนใจเป็นเรื่องราวของซุปตาสาวคนดังชมพู่ อารยาค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลย เรียกได้ว่าเป็นสาวไทยที่ได้ไปเดินพรมแดงเมืองคานอยู่บ่อยครั้งสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่และเป็นซุปตาอันดับต้นๆของประเทศไทยก็ว่าได้สำหรับชมพู่ อารยานั้น ที่ครั้งนี้ได้ไปเดินพรมแดงที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศสครั้งที่ 76 และที่ผ่านมาอาจได้เห็นลุคการแต่งตัวเดินพรมแดงในครั้งนี้ด้วย ล่าสุดเพื่อนสนิทของชมพู่ อารยาอย่างพลอยชวพรก็ได้บินไปในงานครั้งนี้ด้วย และเป็นผู้ดูแลแม่ชมตลอดทั้งงาน ได้มีเหตุเกิดขึ้น ซึ่งสาวพลอยชวพรได้อัดคลิปลงสตอรี่ไอจีส่วนตัว โดยในระหว่างที่ชมพู่และพลอยกำลังอยู่ภายในห้องพักส่วนตัว ปรากฏว่ามีเสียง alarm เสียงเตือนเกิดขึ้น และหมายถึงต้องรีบออกจากห้องพักเป็นการด่วน ในคลิปจะเห็นว่าแม่ชมนั้นยังใส่ชุดคลุมสีขาว ได้รีบเก็บของเป็นการด่วน โดยมีเพื่อนคอยเป็นกำลังใจ และท้ายคลิปพร้อมกับพูดว่า เราเป็นผู้ประสบภัยแม้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสองสาว แต่ก็เป็นวินาทีที่น่าตกใจจริงๆค่ะ